เอา สวัสดีสบายดี พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน มันได้มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่านะพี่น้อง มันนี่ น้ำมากพี่น้อง น้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมห้วย น้ำล้นห้วยน้ำแตกพังว้าย โอ้ยเปียก เปื้อนจนได้ น้ำกำลังมา น้ำกำลังมาน้ำกำลังมา น้ำกำลังไหลเข้า นาเจ้าพี่น้อง แสดงว่าทางเซโนนี่แห้งขนาด มันกำลังมาตอนนี้ อันนี้นี่มันไหลขึ้นมาอยู่นี่ ครั้งแรกของปีครับพี่น้อง น้ำท่วม ฝนตกกะ เมื่อคืนนี่บ่ค่อยแห้งมาได้แต่ยามมันแห้งทาง เซโนนะพี่น้อง เซโนหรือว่าเมืองอุทุมพร ตกทางเหนือทางเทิง โอ้ เปียกเบิดเลย ไปเบิกคนตึกสะดุ้ง กลับบ้านก่อนพี่น้องเอางัวออกแล้วเรียบร้อยเนาะหลังจาก ไปปิดน้ำไห้น้ำนาเรียบร้อยเนาะ งัวไปยามแห้วเมื่อกี้ได้นกกระตุ้งตัวหนึ่ง แล้วก็สิพากลับบ้านเนาะพี่น้อง สิพากลับบ้าน กลับทาง หัวไม้ไผ่หรือว่าสะพานไม้ไผ่เนาะ ไปเบิ่งน้ำทางนี้พี่น้อง ไปเบิ่งน้ำทางนี้ว่ามันสิหลายว่ามันสิข้ามได้บ่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันพี่น้องหมานอยู่บ่ไปเท่า พอบ่เอาอยู่บ่ถอย
เอาแต่น้ำ
มันมาหรือมันบกอันนี้
มาอยู่
ยังมาอยู่เนาะ
โอ้ย่านเด็กบกแล้วฮะ ของยังอยู่หม่องเก่า
เออมันนำลงมาอยู่มาแรงกะ
แตกแล้ว
ท่วม เจ้าของท่านี่ไปทางใดเนาะมื้อนี้
คนมาก่อน คนมาก่อนเพื่อน
ไปไม่เท่าเล่หนนะ
เออไม่ทะเลนั่นแหละมาก่อนเพื่อนก็ลงไปพักใหม่
เออ นำอีกมาแรงนี่ก็มา พายุมาแต่เวียดนาม มาแต่เวียดนามแล้วก็ไปใส่อหย่าง อ่าวไทยเหรอ
ย่อยากมันเกิดไหม
เออ
เดี๋ยวที่เนี่ยมึงอำพันให้ลำน้อยพันลำน้อยมันยังลำใหญ่
เอาอีกลำใหญ่นี่
มันใหญ่โพดพันบ่ลงดอกอันนี้ ย่อขึ้นบ่เก้อ เสียงปลาห้องน่ะสนั่นเว้นถือ
ห้องอยู่บ่
ห้องแซ่ๆอยู่หั่นดิ จะพักหนึ่งกว่า
แม่นใช่บ่นะ
เออ
เออ
ปลา ปลาไข่ก็ถือกาไข่ ลอกอยู่
มันหลด
มันเกิดพวกไม้ฮะ
มันหลดห้องเพลงล่องน้ำเสยเนาะบ่เข้าฮอดสะดุ้ง <laughs> ทางนั้นก็ท่วม เห็นได้ละเจ้ เห็นได้ แล้วหน้าแหละ บ่ แม่ชันเด้ว่า ให้มาแวะซื้อกันหน่อไม้ น้ำแน่พะนะ
ไม่ใส่
เด้กอสิขานี่
หน่อไม้หรือหน่อเพียงเดียวนี่นะ
หน่อไม้ นี่กอจังไผ่ตัวสิขานี่
ไปแล้วแม่มีอยู่บ่
มีอะไรนี่
ไปหาซักให้บอยฮาม
เอา10,000เด้อแกงเธอหนึ่ง
แกล้งกู
เด้แบ่งพอดีเลย
หาแนวใส่ในฮาม ขู่แข้งเองค่ะ
เอกอตัวที่ เลิก สิขาปลูก
มันหลบไฟแม่
ยางพารา
เมียเจ้ากับบุซื้อก่อนของก่อน
มาก่อแก้แล้วนะ เมื่อน่ะชื่อน่ะไผปะแม่ภูผาเหรอ
สีใต้แต่เม็ดฟ้าเนี่ยงัวเห็นบนไม้ก็ได้ เขาเกี่ยวงัวไว้นะมัน
เออ
ฮะเพียงมาใส่นะลูก กินทำไมงัวกิน
เอามาซับมันรถนะนี่พวก
อย่ามัน
แกงได้เลยนี่ ได้ก็สิขามันเลย
ลำมันเด็กจะไปซื้อป่ะ
ซื้ออะไรตัดไว้รถ
โอ้ยตัดไว้มันก็เหี่ยวหรอวะคนบ่มาเอา
บ่แล้วโต
ตัดไว้ผัดที่เราผัดไปเห็นพี่ช้างผัดโอ้ย
สิไปเห็นหาหัวเหี่ยวก็อย่ามัน อันว่าสิขาเลยตั
ตัดรถ
ดเป็นนั่นรถ
ไปตัดหน้าก็ยังบ่แล้ว
แล้วจะออกมาแบกเอา
พอแล้วหน้าคนแม่ น้ำบกก่อนอื่นคือ
ยังมีแผนการอยู่เด้นี่เด้ เห็ด หัวเห็ดห้าวนี่แหละเห็ดเฮือนยาง
เอาตัดเอาไหมคะ
ตัดได้ยังบ่ว่างคือกันนี่
บ่ว่างพอก็บ่ว่างไปตัดบัตร
พี่น้อง มาหาหน่อไม้ ซื้อหน่อไม้น้ำเจ้เพิ่น หันถุงยางมาหำ
หันทุกอย่างหอยเช้านั่น พี่
น้อยๆแน่ๆเอารถบ่เป็นหยัง
สบายเลยตัว น้อยนี่ก็เช้าอ่ะลูกชอบทุกอย่าง เอาเลย
ตัว
ตายได้นี่ ทำไม
ฮักกุยฮักกุย
ขายแล้วก่อนค่ะ แข้งเช็ดปวกหรือบ่ได้หรือบ่ให้ปวก
โอ้ยเห็ดปวกมาได้ใส่นั่นนี่
แข้งนะ
บ่มีดอก
โทรถ
เอาแกงเทื่อหนึ่ง10,000เพื่ออะไรมันแน่ เพราะขะแยงไปเอาในใส่เนาะ
โอ้ น้ำท่วมมาเลย ตะกี้น้ำมีตาข่อยน้ำมันค่ะ
กินแกง กินแกงหน่อไม้จังไผ่นำกันมื้อนี้พี่น้อง
ข่อยดำ
มันน้ำกำลังมาหรือว่าใดๆก็เนาะนี่ บ่เจ้ เออ ก็ก่อนอื่นคลิป พ่อ น้องแชนดี้ก็ที่จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ฝากนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ พ่อ น้องแชนดี้ ได้อัปเดตลงไปนะพี่น้อง ย่านเป็นลมเลยเนี่ย แต่สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ลืมพี่น้อง ลืมฝากเฟซ พ่อ น้องแชนดี้ นะเฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube พ่อ น้องแชนดี้ นะพี่น้อง ฝากติดตามนะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะ กับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีสบายดีพี่น้อง